อืม อืม
พี่พงษ์
อืม
ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะพี่จะเห็นเหรอ
ขออนุญาตทีมงานที่ว่า
ว่าลินเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายนะพี่พี่พี่
แกอายเหรอนี่แกอายเหรอทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
เออ
อืม
พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเขามีผัวแล้ว
อืม
รู้รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
อืม
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ
รักเธอยี่สิบสี่ชั่วโม
ฉันแล้วได้ยังไง
ง
หยุดหยุดหยุด
หยุดเรากันตั้งสติตั้งสติตั้งสติดีนะ
เข้าลงก่อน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 
ก็อย่าเชื่อมานะ
ไอเนี่ย
มาต่อไป
เลิกแดดได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
เหมือนไม่มีคุณค่าใดก็ให้รางวัลคือเพลงชนที่ใดอีกต่อไป
เหมือนกับ ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไปออกไปออกไปสิไป
อืม เออไปไปก็ได้ครับ อืม ภูมิใจเสนอชิ ไส้ อืมอืม อืม อืม จากกบ จับกบ จับกบเหรอ เหนื่อย จี้หอย เฮ้ย
มาหลบหลังผมครับป้า คุณทำงานกับผมมานาน ผมไม่นึกเลยนะว่าคุณจะเป็นคนใจร้ายไร้ความเมตตาแบบนี้
คุณเอกคะก็อีแก่เนื้อตัวสกปรกเหม็นสาบแบบเนี้ยจะให้มาอยู่ในรีสอร์ทเราได้ยังไงล่ะคะ
คุณก็เลยคิดจะตีคนแก่ที่น่าสงสารด้วยไม้กวาดแบบนี้เหรอ ผิง คุณต้องถูกเลี้ยงดูมาแบบไหนอ่ะ คุณถึงได้กล้าทำแบบนี้ ฮะ
คุณเอกคะที่ผิงทำอยู่เนี่ยเพราะว่าผิงพยายามที่จะดูแลรีสอร์ทให้คุณเอกนะคะ
อย่ามาแก้ตัว เพราะสิ่งที่ผมเห็นเนี่ย คือคุณกำลังจะทำร้ายร่างกายคนชรา แล้วถ้าผมคิดไม่ผิดนะผิง คุณก็ทำร้ายร่างกายป้าคนนี้ด้วยใช่ไหม
หนู หนูก็แค่
จำไว้นะผิง คนที่เนื้อตัวสกปรก มันไม่ได้น่ารังเกียจเท่าคนที่จิตใจสกปรกแบบคุณ และผมก็รับพฤติกรรมของคุณไม่ได้จริงๆผิง ผมขอไล่คุณออก ต่อไปนี้คุณไม่ต้องกลับมาทำงานที่นี่อีก
คุณเอกคุณเอกทำอย่างนี้กับผิงไม่ได้นะคะถ้าผิงตกงานตอนนี้ผิงต้องแย่แน่เลยอะค่ะ
นั่นมันก็เรื่องของคุณ ผมไล่คุณออก นี่ ถ้าคุณยังไม่หยุดทำพฤติกรรมแบบนี้นะ ผมจะแจ้งตำรวจจับ ข้อหาทำร้ายร่างกายคนชรา คุณก็รู้นี่ผิง ว่ารีสอร์ทของผมมีกล้องวงจรปิดเต็มไปทั่วหมดอะ ผมมีหลักฐานมัดตัวคุณนะผิง
อย่าอย่าแจ้งตำรวจนะคะคุณเอก ผิงยอมแล้วก็ได้ค่ะ ผิงไปก็ได้ค่ะ
จริงพอนะ เชิญ
ครับ โรคจิตจีหอย จีหอย จิตใจของจีหอย จีหอย
Violin.
อืม มันสั่ง จีหอย
Mm. Mm.
ตลอดเวลา
Volcano.
อยากคอย
Mm. Mm. Van.
Go for a ride on the Stop Van. Go for a ride on the Stop Van. Van, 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 van. Van, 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 van. Mm.
ไอ้ทิกเกอร์ ทิกเกอร์ อะไรก็ทิกโก้ก็ทิกโก้ตัวเองใช่ไหม
ได้สิแอมมาดูนี่
นี่ โอ้เพลงจีหอย
นี่ไง
โอ้นี่แกฟังเพลงจีหอยของพี่เสดอจริงๆหรือเปล่าทุกคนทุกคนมาดูเลยมาดูเลยมาดูเลยเร็ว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 
ไอ้แค่ค่าหัวหมาแกกระชากเฮ้ยโกงตรงไหน
ไอ้ใครมวยซอเขามีสิทธิ์แล้วจริงๆหรือเปล่าเนี่ยคนอะไรก็ยังมาฟังเพลงทวิตไฟเวอร์นะครับ
ฉันเอาค่าหัวนะฉันไม่ได้โกงพวกแกหน่อยปากปั้มเหรอดูนี่
ปอปั๊มเหรอดูดิ อ้าวโซกบิโกจอน
ไอ้พวกรังแกคนจนรังแกคนจน
ต่อยไว้ที่จอนี่นะ
ไปดีกว่าเว้ยไปไหนอยู่นี่
เฮ้ยพวกเราล้อมไว้อย่าให้มันหนี
เออพี่ครับปล่อยผมนะครับผมขอโทษนะครับผมจะไม่ทำอีกแล้วปล่อยผมนะนะนะนี่ไอ้พวกคนเลวเนี่ยเวลาทำผิดนะไม่คิด
ได้เวลาดูจะเวลาสู้กันมาก็ได้เลยทีจะได้ได้คนจะได้จากแน่ให้ถึงไปอย่างที่สุดเลยก็ได้แบบบางอ่อนมากโอ้ยพี่ครับพี่ขอแล้วครับผมจะฟังเพลงไมเคิลแจ็คสันก็ต่อนะครับผมจะฟังเพลงไมเคิลแจ็คสันให้ต่อครับผมจะให้เปลี่ยนไปใจแดนซี่เลยนะนี่นี่ยายมีนะจะไปเผาจริงคำว่าอยู่กับมัมมี่กับฉันเหรอครับเขาไม่มีวันจริงๆกันต่อเลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาให้เอาคนเท่านั้นที่อยู่ถ้าเราเราโง่ไปคุยคุยพอก็เขาไปอยู่กับเราเขาใกล้เราคือเราวันวิวไปไปไกลไป
ผมขอร้องนะพี่ปล่อยผม
ไม่ต้องมาโกรธมากอะไรทั้งนั้น
ไป
เฮ้ยรำคาญ